รถไฟฟ้าไทจงสายสีเขียวมีกำหนดเปิดบริการอย่างเป็นทางการในช่วงสิ้นปีนี้เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมซึ่งเป็นวันชาติไต้หวัน บริษัทรถไฟฟ้าไทจงเปิดสถานีที่ทำการเทศบาลไทจงให้ประชาชนเข้าชม ห้องโถงออกแบบให้เป็นสถาปัตยกรรมสีเขียว ไม่มีแอร์แต่อากาศถ่ายเทได้ดี ที่เครื่องจำหน่ายตั๋วและประตูทางเข้ามีพนักงานช่วยนำทางประชาชนมาชมกันไม่น้อย
要加装一个安全带，这边有一个安全带，把它拉过来，然后这边把它扣住，比较安全。
因为我手指头没有办法，我是颈椎的，那这样子我会滑倒。如果它有一个这个，这样就可以顶。
ผู้พิการเผยว่าแม้ภายในโซนสำหรับผู้พิการจะมีราวจับด้านหน้าและด้านหลัง แต่ยังไม่เพียงพอและไม่มีเข็มขัดนิรภัยทำให้พวกเขากังวลเรื่องความปลอดภัย ด้านเทศบาลไทจงเผยว่าจะเร่งปรับปรุงแก้ไข
要有阶段性的。那当然，我们刚刚开始做的话，会以就是大都会为主的主要的几个交通动线来做。
ประชาชนทั่วไปชมว่าจัดพื้นที่ใช้งานและป้ายบอกทางชัดเจนกว่ารถไฟฟ้าไทเป แต่เนื่องจากมีสายเดียวและตู้โดยสารมีเพียง2ตู้จึงหวังจะให้เพิ่มเที่ยวเดินรถให้ถี่ขึ้นและมีระบบเชื่อมต่อกับรถโดยสารสาธารณะประเภทอื่นด้านบริษัทรถไฟฟ้าไทจงเผยว่าหากผ่านการอนุมัติจากกระทรวงคมนาคมอย่างเร็วที่สุดจะเปิดบริการได้ในเดือนธันวาคมนี้ ไต้หวันมีแผนเปิด Travel Bubble หรือการจับคู่ประเทศท่องเที่ยวกับปาเลาเป็นประเทศแรก กรมการท่องเที่ยวไต้หวันมีการประชุมหารือมาตรการที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายปาเลาแล้ว อาทิการเปิดพรมแดนระหว่างกัน และเปิดเฉพาะกรุ๊ปทัวร์เท่านั้นก่อน ยังไม่เปิดให้ท่องเที่ยวแบบอิสระ โดยนักท่องเที่ยวต้องแนบใบรับรองผลตรวจโควิด-19 เป็นลบ อย่างไรก็ดียังต้องรอรายละเอียดจากการประชุมของศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันก่อนหากศูนย์บัญชาการควบคุมโรคอนุมัติผู้ประกอบการจากทั้งสองประเทศจะจัดคณะไปสำรวจสภาพแวดล้อมด้านการท่องเที่ยวในประเทศของฝ่ายตรงกันข้าม ด้านนักวิชาการมองว่าหาก
2012,
เปิดจริงจะเป็นก้าว
UNESCO added Palau's Rock Islands to the World Heritage Vertical Caves.
แรกของการ ฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พบหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นในทะเลจีนใต้คาดอย่างเร็วที่สุดภายในวันนี้จะกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นลูกที่ 16 ของปี ซึ่งมีชื่อว่านางกา กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนไทเปนิวไทเปจีหลงจะมีฝนตกหนักสำหรับพายุไต้ฝุ่นลินฟาเมื่อวานนี้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว เนื่องจากอยู่ไกลจากไต้หวันมาก ไม่มีผลกระทบต่อสภาพอากาศไต้หวัน อย่างไรก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าหลังจากหย่อมความกดอากาศต่ำทวีกำลังขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นนางกาแล้ว ในทะเลจีนใต้ยังอาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นอีก แต่จะกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นหรือไม่นั้นยังคงต้องจับตากันต่อไปและในช่วงไม่กี่วันนี้อิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงจะส่งผลให้พื้นที่เลียบชายฝั่งทะเลมีลมแรงระดับ 8-9 ขอเตือนให้ประชาชนต้องระมัดระวัง เกิดเหตุรถบัสมรณะพาคณะกฐินซิ่งข้ามจุดตัดชุมทางรถไฟสถานีคลองแขวงกลั่นทำให้รถไฟขนสินค้าพุ่งชนอย่างแรงรถบัสยับทั้งคันผู้โดยสารตายเกลื่อนรวม17ศพบาดเจ็บระนาว42คน
มาจากทางนู้นแล้ววิ่งข้าม แล้วรถไฟมาจากด้านนู้นพอดีเนี่ยนาอย่างเงี้ยแล้วมันบีบแกแค่นิดเดียวเนี่ยแบบช่วงระยะแล้วมันก็ชนปึ้งไปเลยมันหมุนรถมันหมุนกลับเลยเพราะรถไปทางนี้แต่มันหมุนหน้าไปทางนี้เลย
สถานที่เกิดเหตุอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราห่างจากกรุงเทพประมาณ50กิโลเมตรรถบัสคันนี้มีผู้โดยสารประมาณ60คนกำลังจะเดินทางไปทอดกฐินที่วัดในเมืองแปดริ้วผู้เห็นเหตุการณ์เผยว่าเสียงรถไฟชนรถบัสดังสนั่นหวั่นไหวตามด้วยภาพรถบัสหมุนคว้างก่อนพลิกคว่ำแหลกยับทั้งคันศพผู้ตายเกลื่อนรางรถไฟเสียงผู้บาดเจ็บร้องระงม
ไปนั่งข้างบน หนึ่งคนที่ผมช่วย ก็ กลับไปบ้านไปโทรให้เพื่อนร่วมงานมาดู
ผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนหนึ่งเล่าว่าขณะเกิดเหตุมีฝนตกหนักโชเฟอร์รถบัสอาจมองไม่เห็นรถไฟกำลังวิ่งมาเจ้าหน้าที่เผยว่าจุดตัดทางรถไฟมีสัญญาณแจ้งเตือนแต่ไม่มีเครื่องกั้นในอนาคตจะมีการติดตั้งเครื่องกั้นและปรับภูมิทัศน์โดยรอบประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงฤดูฝนมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้เกิดอุทกภัยในหลายจังหวัดและหลายพื้นที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนรายงานขององค์การอนามัยโลกระบุว่าปี 2018 ยอดผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนของไทยสูงเป็นอันดับที่2ของโลกสาเหตุหลักเกิดจากใช้ความเร็วเกินกำหนดเมาแล้วขับเป็นต้น